ผู้ใดละได้นั่นๆๆโอ้ครับ อันนี้ก็สิหันให้เห็นภาพรวมนะครับ ใช่ละ ผู้นี้ก็ถือคือกันครับผู้ นี่เขื่อนอุบลรัตน์ครับผม บาทถือบาทบ่นะครับ สวัสดีครับพบกับผมเป็กอีสานอ้อยต้อยครับผมวันนี้ออกมาอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ อันนี้ก็เป็นท่า บ้านโนนสว่างนะครับ อำเภอโนนสังนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ครับผมมาเดี๋ยวสิแพนให้เบิ่งนะครับว่า คนยกสะดุ้งหลายปานใดครับ โอ้เต็มสองฝั่งนะครับอันนี้ก็เป็น น้ำพองนะครับ ก็เป็นตัวเขื่อนแหละครับแต่ว่ามันเป็นอัน คลองนะครับพองนะครับหม้องเก่า นะครับโอ้เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูครับ ผู้ใดละได้นั่นๆๆโอ้ครับ อันนี้ก็สิหันให้เห็นภาพรวมนะครับ เพิ่นมายกสะดุ้งนะครับหาปลาเนาะ ใช่ละ ผู้นี้ก็ถือคือกันครับผู้ นี่เขื่อนอุบลรัตน์ครับผม บาทถือบาทบ่นะครับ นี่ทั้งพี่ถือบ่นะครับ ครับ ก็มื้อนี้นะครับออกมา เบิ่งนะครับบ่เคยออกมาจักเทื่อนะครับ บ่เคยออกมาจักเทื่อ ใช่ล่ะเอ้ยบ่เห็น <laughs> เสื้อสีม่วงอ่ะ นี่นะครับโอ้หลายคนแฮงครับผม หันไปหันมาติดตาลาย นะครับ คุณครับคุณครับ ก็เป็นนะครับบรรยากาศเนาะ นี่มานำเสนอให้ได้เห็นกันครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับมานำเสนอให้ได้เห็นกันนะครับเป็นมุม ที่เพิ่นมาหานะครับเป็นอีกท่าหนึ่ง ที่เป็นท่าหาปลานะครับ ถ้าอยากมานะครับผมสิบอกพิกัดให้ได้นะครับหม้องนี้เนาะเพราะมันเป็นท่าที่แบบว่าเพิ่นหา นะครับ ไปครับผม กะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงแค่นี้นะครับคันมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ